นะ ซื้อหวยนะคนขับ ฮะ ไปเดี๋ยวปล่อยรถ
พี่พี่ยักษ์เอาอันนี้มาเพิ่มหน่อยพี่ โอเค
แตงแตงไม่เห็นมีเลย ส่งไปในกลุ่มแล้วในกลุ่ม พี่ในในกลุ่มมั้งเดี๋ยวแป๊บนึง มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาไปเอาหน่อย โอ้มาเลยครับ ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวรอปล่อยรถทุกคน ทหารไปพร้อมกันเดี๋ยวไปดูปล่อยรถ นะอันนี้ขบวนตู้คอนเทนเนอร์ที่จะเอามานะกั้นเขมร นะครับมากั้นเขมรทุกคนกดติดตามไว้นะแล้วช่วยผมแชร์เรื่องรถแห่ด้วยนะต้องการรถแห่สองคันวันนี้ด่วน มีไหมครับมีไหมรถแห่
ไม่มีความสามารถเลยพี่
จัดให้จัดให้
รถสองข้างได้อยู่รถรถแห่
เขาแบงค์ น้ำท่วมไหนมา ยาเยอะไหม
ก็เยอะ
อ๋อมาดิ นี่น้องรักผมนะเรื่องน้ำท่วมนี่มือประการนะเนี่ยคน คนลุยเลยเนี่ย
ออกไอ้นี่ปะมาตรงนี้ไหม
เอาเดี๋ยวพี่ออกให้
เราก็ไปรอตรงเวโรเรา หายังไงก็หาไม่เจอ คราวนี้
เอาเลยพี่ เอายังจ๊ะ
อะไรนะฮัลโหล test
มาครับผมมาพี่
โอเคค่ะพี่กันครับพูดถึงตู้คอนเทนเนอร์วันนี้ที่เราเอามาลงที่จังหวัดที่อรัญญประเทศหน่อยว่าเดี๋ยวเนี่ย ทั้งหมดกี่คันแล้วเดี๋ยวจะไปลงที่ไหนบ้างอะไรยังไงคะ
ครับ ตู้เนี่ยตอนนี้วันนี้เนี่ยจะมาเกือบสี่สิบใบนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวชุดแรกจะไปลงที่ เป็นจุดเป็นจุดจุดซ่อนไว้หน่อยนะจุดเก็บนะครับจุดรับนะเพื่อที่เอาไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจนะเป็นรั้วป้องกันเขมรนะครับรั้วป้องกันเขมรเนี่ยเรา จะใช้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการปฏิบัติภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะหลังจากปฏิบัติภารกิจปุ๊บ ตู้พวกนี้เนี่ยนะก็จะเข้าตามไปทันทีถามว่าทำไมเราต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเร็วครับนะมันเร็วถ้าสมมติเราได้พื้นที่แล้วเขมรอาจจะกลับมาแก้ได้ถ้าเรามัวจะไปเจาะไปปักเสาไปลูดเอาคนไปยกเราเสียทั้งคนไปสร้าง ใช่ไหม แถม ช้าอีกนะครับแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยอาจจะสู้ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น นะก็เลยคิดว่าตู้คอนเทนเนอร์ตอบโจทย์ที่สุด นะเมื่อวานเนี่ยเราลองแล้วตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยทั้งเอาค้อนทุบ นะเอาทั้งตัวเจียตัดนะครับแล้วก็เอาไฟเป่า
อืม ค่ะ
นะมันมัน มันยากอ่ะมันไม่มีทางเอาผมบอกเลยมันไม่มีทางสำเร็จ เพราะว่าการที่เราจะเดินเข้าใกล้ตู้คอนเทนเนอร์ได้เนี่ย
อืม
มันมันไม่มีโอกาสเลยดีกว่าเพราะว่า ด้านหน้าเราจะมีรั้ววางอยู่ตู้คอนเทนเนอร์อีกนะครับห่างเนี่ยแค่คุณเดินมาเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็รู้แล้ว
อืม
นะครับคุณแตะรั้วเจ้าหน้าที่ก็รู้แล้ว
อืม
แล้วบนรั้วเนี่ยก็ไอ้บนตู้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดินลาดตระเวนอีกต่างหาก
อืม
นะตรงตู้มีกล้องวงจรปิดอีก
อืม
มันยากครับคือตัวเป่าไฟเนี่ยการที่จะเดินมาถึงเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์คุณเดินเข้ามาทางอย่างนั้นมันเสร็จหมดอะนะครับคือภูมิประเทศตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่ง
อ่า
นะ คุณ เห็นเนี่ยเห็นหมดมันไม่ได้เหมือนตรงภาคสองที่เป็นภูเขามีจุดให้คุณซ่อนไม่มีอันนี้เจอจับความร้อนก็ขึ้นแล้วแดงแป๋แล้วนะครับอย่างที่ไปจับเขมรเนี่ย โดนจับความร้อนในวันสี่สิบห้าสิบคนนะก็เอามาประกอบพวกเนี้ย
อืม
มันยากที่จะเข้าไปอยู่ด้านในบางคนบอกอยากเขมรจะเข้าไปอยู่โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
นะครับแล้วมันจะไปอยู่ด้านในทำไมทั้งที่ตัวของเขมรเองเนี่ยมันก็ปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นมันตัดไม้ไปปลูกบ้านง่ายกว่า
อืม
นะครับผูกนู่นผูกนี่นิดหน่อยแป๊บเดียว นะก็อ่าก็ให้ทุกคนเชื่อมั่นแล้วกันว่าตู้เนี่ยมันมันใช้งานดีจริงๆนะตู้ใบหนึ่งเนี่ยแพงกว่ากำแพงในระยะสองเมตรอีกนะ
อ่า
นะครับจริงๆเนี่ยคืออันนี้คือหลักสากลนะ advance แล้วนะตู้นี่คือ advance แล้วนะ นะก็ เดี๋ยวหลังปฏิบัติภารกิจเสร็จก็ตู้ตัวนี้ไปลง
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะมีการปล่อยขบวนเนาะเมื่อกี้พี่กันบอกว่าจะมีบางส่วนที่อักไปในจุดที่ เราไม่ต้องเราไม่เอ่อเป็นจุดลับแล้วกัน
อ่ะ จุดแรกจุดแรกเนี่ยเราจะยังไม่ตาม
อ่า
นะครับนะเพื่อให้ตู้เนี่ยเข้าไปทำภารกิจอยู่ด้านในส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนเย็นนะถ้าเป็นไปได้ผมจะลงที่บ้านหนองจานได้สักสี่อันสี่ตู้เพื่อเป็นอนุสรณ์นะ หลังจากนั้นวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด เราจะมาเขียนตู้กัน
อืม
นะครับจะมาเขียนตู้ให้กำลังใจทหารไทยและ ฝากอะไรไปถึงทหารเขมรผู้นำเขมรคนเขมร
อืม
นะครับ
มีฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมคะ
ผมโอ้ผมเชื่อว่าคนไทยมีเยอะนะตัวเลือกเยอะนะครับก็ได้จะหลายคนอยู่แหละนะก็ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขียนครับแล้วก็วันนี้สิ่งที่อยากได้เร่งด่วนก็ฝากไว้คอยประชาสัมพันธ์ไปก็คือรถแห่ นะครับตอนนี้ต้องการรถแห่สองคันครับนะเพื่อเอามาร่วมในภารกิจนะทวงคืนแผ่นดินผมใช้คำนี้แล้วกันเป็นภารกิจร่วมกับทางทหาร
อืม
นะเพราะว่า มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทำงาน รถเนี่ยขอแบบว่าเปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงขอให้เปิดแล้วแบบสนั่นลั่นทุ่งอ่ะ นะครับแล้วก็ขอให้รถเนี่ยคนที่จะมาร่วมงานกับผมเนี่ยขอให้พร้อมมีรูอ่ะ นะพร้อมมีรูอ่ะอืมก็เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะเก็บไว้เองก็ได้ไม่เป็นไรจะให้ซ่อมให้ก็ไม่ติด
อืม
นะครับก็คือพร้อมมีรูอ่ะนะเพราะมันอยู่หน้างานเราก็ตอบไม่ได้ว่าจะมีการสาดอะไรเข้ามาหรือเปล่า นะครับก็ทำงานก็ถ้าพร้อมตามเงื่อนไขนี้ทักมาได้เลยครับ
อืม
อ่ามันแน่นอนที่สระแก้วมันแน่นอนผมบอกให้เดี๋ยวมีอะไรเยอะ มีอะไรเยอะ
อืม โอเคค่ะ
ครับครับ
ได้ค่ะประมาณนี้ขอบคุณพี่กันมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะแล้วคือหนูบอกว่าหนูก็ รถรถแห่รถอะไรอย่างเงี้ยคือว่าแล้วเหรอ
ไปทหารใช้ ไม่ได้บัตรประชาชนมาใช้อย่างนั้นเขาไปใช้ภารกิจด้านใน ไม่ได้ยินข้างนอกนั้นไม่ใช่
ก็เดี๋ยว
มันมันมัน
ประชาชนก็แบบว่า
มันเดี๋ยวอย่างนี้เอฟ
เนี่ยมันเลย
ซี ผม
รายการขึ้นรถแห่เลยไหมล่ะ
อ่า
ดูผมไว้นะ
ใช
รับประกันความปลอดภัยรถ
่
ท่าน
แห่
ท่าน list เพลงให้ผมหน่อยเพลงไหนควรเปิดที่เขมรท่านพิมพ์มา
นี่หนูนึกออกเลย
เหรอ
มีแบร์
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขามีนี่นะคำแมเนรคุณอะไรอ่ะ
มวย
นะ
มันมัน
แบบอะไรนะพ่อแม่ไม่เคยสอนเหรอมากินข้าวบ้านกูอ่ะ เออไม่เคยสอนให้มึงรู้หรอว่ามึงติดหนี้บุญคุณพวกกูอ่ะเออจำได้เพลงเนี้ยเออเพลงเนี้ย เห็นไหม เออเอาไปรถพร้อมแจมปล่อย
อ่ะ
พร้อมแล้วพี่
ปล่อย ไอ้นะผมถูกไปสั่ง
ออกเลยไหมพี่
เอารถไปรอข้างหน้าพี่เดินไปพี่ไปรอขึ้นข้างหน้าครับ
เดินเดินเดินเลย
ย้ายรถย้ายรถ
ออกเลยนะพี่
เอาเลย ย้ายรถย้ายรถย้ายรถ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ค่อยส่งรถเสร็จก่อน
เอา การครับการ
ครับ
เราดาวฝากกาแฟมาให้ อันนี้อร่อยกว่าที่ร้าน
ขอบคุณมาก
ครับ ดี จะไปหาในด่านเมื่อคืนดาวประสานมา
อ๋อจ้ะขอบคุณมาก
จอดตรงนี้
พี่
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำด้วยอ๋อมีน้ำนะอาหารก็เดินไปทานได้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นะ น่ารักมากนะครับ
ได้ได้ ไม่เสียงไฟ standby เขาจะให้เข้าโซน
มา อ่าเดี๋ยวรอดู ออกแล้วนะครับ รถ บีทเก็บฟุตนะลูกบีท ไหลอยู่ป่ะไหล อ๋อ เยี่ยม ทำไม อย่าเพิ่งสั่นสิทำไมใจเย็น ทำไมสั่นหมดแล้วเลยตอนนี้ รถออกแล้วนะครับ เดินตามผมมาที่
ระวังรถ
อ่า ลองไปดู นะ ไปแล้วนะครับ ค่ะแม่เตรียมตัวให้ดีค่ะแม่ เออรถออกไปแล้วนะ ค่ะแม่ว่าไง เอาเอาเอารีบวิ่งออก ลุยลุย เอาค่ะแม่เอ้ยออกจากบ้านช้าๆนะอย่าวิ่งชนกันนะ ใจเย็นใจเย็น อย่าแย่งกันออกประตูบ้านนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอีกนิด
อ๋อได้ได้ได้เฮ้ตอนนี้รถขบวนตู้คอนเทนเนอร์นะกำลังออกไป
คุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์เกือบ
ที่
สี่สิบ ตู้นะครับที่ได้รับการประสานจากกันจอมพลังช่วยสู้ได้เคลื่อนย้ายออกจากลานจอดรถของด่านศุลกากรอรัญประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะนำเข้าไปตั้งในสถานปฏิบัติการลับของทางทหารนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะกาง คุณผู้ชมครับตอนนี้รถตู้คอนเทนเนอร์เกือบ สี่สิบ ตู้ที่ได้รับการประสานจากกันจอมพลังช่วยสู้นะครับได้เคลื่อนออกจากลานจอดรถของด่านศุลกากรอรัญประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยหลังจากนี้เนี่ย